รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เนสเล่ Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย สมาชิกล่องสราญจานสง่า ทริปชัยนาทเตรียมตัว พบกับ unseen สุดพิเศษ ในวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 นี้ ก่อนเดินทาง เชิญทุกท่านอิ่มอร่อยกับอาหารเช้าหลากหลาย ในบรรยากาศสบายๆ ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่ ห้องอาหารเปรมประชากร เวลา 6 โมงตรง แล้วพบกันนะครับ
Bye bye Thailand.
คุณผู้ชมครับ รายการล่องสราญจานสง่าของเรามีความยินดีเหลือเกินครับ ที่ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ รายการของเราจะมีโอกาสได้มอบความรู้สึกใหม่ แตกต่างให้กับคุณผู้ชม เมื่อเราได้สราญทริปครั้งใหญ่ไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เราไม่ได้บอกว่าเขาดีกว่าเราอย่างไร แต่เราจะบอกว่าการยอมรับในความแตกต่างของกันและกันได้อย่างมีวัฒนธรรมนั้นสำคัญในการอยู่ร่วมกันอย่างไร ดูเขามองเราแล้วมีความสุขไปพร้อมๆกันกับซีรีส์ล่องสราญจานสง่า in สวิตเซอร์แลนด์ครับ คุณผู้ชมครับในที่สุดรายการล่องสราญจานสง่าก็ได้ออกมาอยู่ต่างประเทศเป็นครั้งที่ 4 ครั้งแรกนั้นเราไปที่สปป.ลาว เมืองหลวงพระบางและเวียงจันทร์ส่วนครั้งที่ 2 เราไปที่เมืองฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น และประเทศที่ 3 ที่เราไปมาก็คือประเทศจีน และที่นี่เป็นเมืองที่เรามาเป็นครั้งที่ 4 มีความภาคภูมิใจเป็นครั้งแรกที่ล่องสราญจานสง่ามาที่ยุโรปนั่นก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นเมืองเก่า ซึ่งเป็นเมืองเก่าของกรุงเบิร์น ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีความสวยงามมากเลยครับ รถรางนั้นก็วิ่งขวักไขว่กันไปมา แล้วมีสัญลักษณ์ของธงชาติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีหลายคนถามนะครับว่าเอ๊ะ ธงชาติของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นทำไมเหมือน ตราสัญลักษณ์ของกาชาดหารู้ไหมครับว่าการก่อกำเนิดกาชาดนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นเมืองเขาจึงมีธงชาติเป็นสัญลักษณ์ของรูปกากบาทที่เป็นของกาชาดนะครับ พอมาถึงตรงนี้ผมขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมคุณผู้ชมอีกสักนิดหนึ่งครับที่ว่ากาชาดนั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็คือก่อตั้งโดยนักธุรกิจและนักมนุษยธรรมชาวสวิสที่มีชื่ออองลีดูนัง ที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเกิดขึ้นในปีคศ 1963 โดยมีรัฐบาล 12 ประเทศร่วมกันลงนามในวันนั้น โดยธงของกาชาดที่มีลักษณะกางเขนสีแดง พื้นสีขาว ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากธงชาติของสวิตเซอร์แลนด์ และก็เป็นการให้เกียรติประเทศสวิสที่เป็นประเทศผู้ก่อตั้งกาชาดสากลนั่นเอง ธงชาติของประเทศสวิสที่เป็นแรงบันดาลใจนั้นมีสัญลักษณ์กางเขนสีขาวบนพื้นสีแดงสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันหมายถึงสัญลักษณ์ของความเป็นกลาง สันติภาพ เสรีภาพทางศาสนา และความกล้าหาญและเสียสละ และจนถึงปัจจุบันนี้ โลกก็มีความเห็นตรงกัน และประกาศให้วันที่ 8 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันกาชาดสากล เพื่อเป็นการรำลึกถึงและการให้เกียรติแก่อองลีดูนัง ผู้ก่อตั้งกาชาดสากลชาวสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับ จีน่าครับธงเนี่ยเห็นมีความหลากหลาย แต่ผมรู้เรื่องอย่างเดียวก็คือธงชาติประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนธงอื่นๆ มันหมายความว่าไงฮะ
อันนี้นะคะธงจะเป็นธงของสหพันธรัฐนะคะรัฐแต่ละรัฐนะคะ
อ๋อ
แล้วเราจะเห็นที่ว่าเป็นตัวหมีนะคะหมีดำนะคะพื้นเหลืองกับแดงนะคะเหลืองนี่หมายถึงความมั่งคั่งนะคะแล้วก็สีแดงนี่คือราชวงศ์ความกล้าหาญต่างๆนะคะที่สื่อถึงตรงนั้นอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเบิร์นนะคะ
โอเค แล้วหมีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะเบิร์นก็คือแปลว่าหมีค่ะในภาษ
นะฮะ เบิร์นแปลว่าหมีโอนี่เพิ่งจะรู้เลยนะฮะ
แปลว่าหมีค่ะ
แล้วสรุปแล้วไอ้พวกธงอื่นๆนะก็เป็นสหพันธ์ของ
ของสหพันธ์แต่ละรัฐค่ะ
แต่ละรัฐเลยนะครับ
ค่ะ
ไล่กันไป แต่ก็มีธงชาติก็คือเป็นธงชาติของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันพืชกุ๊ก
ปัสสาวะ1ครั้ง40 บาท โอ้สวยงามมากเลย น้ำประปาดื่มได้ทุกที่ทุกทางสะอาดบริสุทธิ์
น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว NSL Food Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย สมาชิกล่องสราญจานสง่าทริปชัยนาทเตรียมตัวพบกับ unseen สุดพิเศษในวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 นี้ก่อนเดินทางเชิญทุกท่านอิ่มอร่อยกับอาหารเช้าหลากหลายในบรรยากาศสบายๆณโรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่ห้องอาหารเปรมประชากรเวลา 6 โมงตรงแล้วพบกันนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับที่อยู่เบื้องหลังเรานี้เป็นรัฐสภาของกรุงเบิร์นนะครับซึ่งเป็นสถานที่เป็นแลนด์มาร์คอันหนึ่งของเมืองเบิร์นนะฮะ
เบิร์นค่ะ
แล้วผู้คนและนักท่องเที่ยวก็มากันมากมายอันนี้เหมือนเป็นลานน้ำพุแล้วทางด้านขวามือเป็น National Bank หรือ ธนาคารแห่งชาติเหรอฮะ
ค่ะ
โอ้สวยงามมากเลย จีน่าลองเล่านิดนึงว่ารัฐสภาเนี้ยมันมีประวัติความเป็นมาแล้วก็มันมีองค์ประกอบอะไรถึงเกิดมาเป็นรัฐสภาได้ครับ
ตรงรัฐสภานี้นะคะก็เป็นศูนย์รวมของสหพันธรัฐนะคะ
อืม
ที่มาประชุมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการทหารการธนาคารหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เออ อืม
ของรวมของสหพันธรัฐทั้งหมด 26 สหพันธรัฐนะคะก็จะอันที่นี่จะเป็นศูนย์กลางค่ะ
ครับแสดงว่าปัจจุบันนี้ก็ยังใช้เป็นที่ทำการอยู่แต่ดูแล้วโบราณเก่าแก่มากเลยนะฮะ
ยังใช้อยู่ค่ะยังใช้อยู่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับรัฐสภาแห่งนี้ถือเป็นจุดกำเนิดความมั่นคงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ เพราะหลังจากรวบรวมประเทศเป็นสหพันธรัฐได้เมื่อปีค.ศ. 1291 ซึ่งถึงตอนนี้ก็ 734 ปีแล้วครับ รัฐสภาแห่งนี้จึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงและเป็นตัวแทนของสันติที่เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1902 โดยมีอักษรจารึกที่โดดเด่นด้านหน้าเป็นภาษาละตินว่า คูลีอะ คอนเฟอเดลาทิโอเนส เฮลเวติเค ที่แปลว่ารัฐสภาของสหพันธรัฐสวิตเซอร์แลนด์ แต่ถ้าเป็นภาษาเยอรมันที่เป็นภาษาทางการที่นี่เรียกกันว่าบุนเดสเฮาส์ โดยมีลานน้ำพุที่อยู่ด้านหน้านี้ ซึ่งมีทั้งหมด 26 น้ำพุ ซึ่งเปรียบเสมือนตัวแทนทั้ง 26 รัฐ ที่รวมตัวกันเป็นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง และที่ลืมไม่ได้ในบริเวณจัตุรัสกลางแห่งนี้คือ อาคารธนาคารกลางสวิส ซึ่งถือเป็นธนาคารและสถาบันทางการเงินทางธนาคารที่มีความมั่นคงระดับโลก และประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นก็ถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในโลกประเทศหนึ่ง และเป็นหนึ่งใน 5 อันดับแรกของโลก ถ้าเทียบกันแล้วณข้อมูลเวลานี้ก็คือ ประชากรแต่ละคนของสวิสจะต้องใช้เงินประมาณ 105,000 บาทต่อคนต่อเดือนเลยทีเดียวล่ะครับ โดยมี 3 เมืองเอกที่ติด 1 ใน 3 เมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในโลก คือนครซูริก นครเจนีวา และเมืองบาเซิล โดยข้อมูลณปัจจุบันตอนที่ผมบันทึกเทปอยู่นี้ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ ฟรังสวิสกับเงินบาทไทยก็คือ 1 ฟรังสวิสเท่ากับ 40.79 บาทของเงินไทยครับ คุณผู้ชมครับค่าครองชีพที่นี่ค่อนข้างแพง เกือบจะพูดได้ว่าแพงที่สุดในยุโรป เพราะค่าของเงิน ก็จะบอกว่าแม้กระทั่งการเข้าห้องน้ำที่ผมเข้าไปมาเมื่อสักครู่นี้ ตีออกมาเป็นเงินไทยแล้วตกประมาณ 40 บาท ปัสสาวะ 1 ครั้ง 40 บาท แล้วถ้าจะไปซื้อน้ำกินก็ตกขวดละประมาณ 80 บาท แต่จริงๆแล้วน้ำที่นี่สามารถดื่มได้ไม่ว่าจะอยู่ในโรงแรมร้านอาหาร คือดื่มจากท่อประปานั่นเอง เพราะเขามีการควบคุมความสะอาดอย่างดีเยี่ยมครับน้ำประปาดื่มได้ทุกที่ทุกทาง นี่คือขนาดน้ำพุนะฮะ ก็สามารถจะดื่มได้เลยนะครับ สะอาดบริสุทธิ์
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันพืชกุ๊ก
เป็นสัญลักษณ์ของสวิตเซอร์แลนด์โดยแท้จริง
เกิดที่เยอรมันค่ะแต่
แล้วเขามาทำอะไรที่ตรงนี้
น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกาย ผดผื่นคัน สิวฝ้า มีจำหน่ายแล้วที่ CJ Supermarket Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิม ลองเลย สมาชิกล่องสราญจานสง่า ทริปชัยนาทเตรียมตัว พบกับ unseen สุดพิเศษ ในวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 นี้ ก่อนเดินทาง เชิญทุกท่านอิ่มอร่อยกับอาหารเช้าหลากหลาย ในบรรยากาศสบายๆ ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่ ห้องอาหารเปรมประชากร เวลา 6 โมงตรง แล้วพบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าผมจะถามคุณผู้ชมว่าถ้าพูดถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วท่านนึกถึงอะไร แน่นอนที่สุดหลายคนบอกว่าคิดถึงนาฬิกา ยี่ห้อโรเล็กซ์หรือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เป็นประเทศแรกๆที่ผลิตนาฬิกาขึ้นมา อันที่สองเขาก็บอกว่าคิดถึงช็อกโกแลต ช็อกโกแลตที่มันเป็นรูปภูเขา เดี๋ยวเราจะไปตามดู แล้วนอกนั้นก็จะนึกถึงความสงบเงียบโรแมนติกของสวิตเซอร์แลนด์ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคน เห็นปุ๊บร้องอ๋อทันทีเลยว่านี่คือ Made in Switzerland นั่นก็คือมีดวิกตอริน็อกนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสวิตเซอร์แลนด์โดยแท้จริงเนี่ยแหละครับ มีทั้งกรรไกรมีมีด นะฮะแล้วก็มีที่เปิดขวดสารพัดประโยชน์ซ่อนอยู่ในที่เดียวกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปครับว่าหลายๆคนเคยได้ยินฉายาของประเทศสวิตว่าดินแดนแห่งนาฬิกาบ้างละดินแดนแห่งช็อกโกแลตบ้างละนั่นก็เพราะประเทศสวิตเป็นต้นกำเนิดแบรนด์นาฬิกาดังๆของโลกมากมายและยังเป็นถิ่นกำเนิดของช็อกโกแลตชื่อดังระดับโลกอีกนับไม่ถ้วน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนตั้งฉายาให้กับสวิตเซอร์แลนด์ไว้ทั้งสองชื่อ แต่ที่ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและรู้จักกันอย่างกว้างขวางไปทั่วโลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีดพับวิกตอริน็อก ที่เป็นต้นกำเนิดมาจากประเทศสวิสนี่เองครับ โดยคาร์ล เอนเซเนอร์เป็นผู้ออกแบบและก่อตั้ง เริ่มต้นในเมืองเล็กๆชื่ออีบักอยู่ตรงกลางของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และได้รับสัญญาจากทางการสวิสให้ผลิตมีดให้กองกำลังทหารสวิสมาตั้งแต่ปีคศ 1891 จนกระทั่งปัจจุบันนี้ และด้วยความหลากหลายด้านการใช้งาน จึงถูกยกให้เป็นบรรพบุรุษของ Swiss Army Knife ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน จนกลายเป็นของฝากทางการทูตของประเทศมาหลายยุคหลายสมัย จนนาซายังให้นักบินอวกาศใช้เป็นมีดพกติดตัวบนอวกาศด้วย และมีการวางจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า 120 ประเทศครับ น้องจีน่านี่เป็น บอกว่าเป็นไอน์สไตน์แล้ว HAUS เนี่ยแปลว่า house แปลว่าบ้านเหรอ
House ค่ะเป็นภาษาเยอรมันค่ะ
แต่จริงๆแล้วไอน์สไตน์ไม่ได้เกิดที่สวิตเซอร์แลนด์เกิดที่เยอรมัน
เกิดที่เยอรมันค่ะแต่
แล้วเขามาทำอะไรที่ตรงนี้
เขามาทำงานที่นี่ค่ะหลังจากที่เรียนจบแล้วนะคะสาขาฟิสิกส์ก็ยังไม่ได้ทำงานเลย
อ๋อ ฮะ อืม
ก็มา อาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็ทำงานที่นี่ช่วงระยะเวลาหนึ่งอะค่ะ
แล้ว ไอน์สไตน์เท่าที่เรารู้มาก็คือเป็น นักฟิสิกส์นักคณิตศาสตร์ที่เก่งมากๆเลย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเขามาพอเขามาทำงานที่นี่เราค้นเจออะไรฮะ
ค่ะ เขาค้นพบทฤษฎีสัมพันธภาพนะคะโดยได้แรงบันดาลใจจากนาฬิกาซิตกล็อกเกอร์ที่อยู่ใกล้กันนะคะ
อ๋อ คุณผู้ชมครับอย่างที่คุณจีน่าบอกเลยครับว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นั้นเป็นคนเยอรมัน แต่ก็มีความเชี่ยวชาญในด้านฟิสิกส์เคมีระดับโลก เขาวนเวียนใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์มากกว่า 19 ปี รวมถึงการหนีสงครามจากประเทศแม่อย่างเยอรมัน เขาได้รับรางวัลโนเบิลสาขาฟิสิกส์ปีคศ 1921 ตอนอายุได้เพียง 42 ปีเท่านั้น และยังเป็นผู้ค้นคิดทฤษฎีต่างๆมากมายไล่มาตั้งแต่ต้นกำเนิดของระเบิดนิวเคลียร์ รวมไปถึงทฤษฎีสัมพัทธภาพที่โด่งดังไปทั่วโลก ว่ากันว่าทุกๆทฤษฎีที่เขาค้นคิดขึ้นมานั้น มันเริ่มต้นจากโต๊ะตัวเล็กๆ ตัวนี้ที่อยู่ในบ้านของเขาที่กรุงเบิร์นนี่เองล่ะครับ อันนี้เป็นตลาดอะไรครับ น้องจีน่า
ตลาด วาเรนพลัสนะคะ
วาเลนพลัสเป็นตลาด
ซึ่งไม่ได้เปิดทุกวันนะคะอาจารย์
แล้วเปิดวันไหนบ้างเอ่ย
ก็จะเปิดเฉพาะช่วงหน้าร้อนจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็เป็นช่วงเวลานะคะ
แล้วก็ปิดเร็วด้วย
ปิดเร็วค่ะ
โอ้นี่เรามามันจวนจะวายแล้วเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วร้านแบบนี้เขาขายอะไรครับเนี่ยเป็นอาหารพื้นบ้าน
ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองของเขานะคะเช่น
อ๋อ
ไส้กรอกนะคะแยมต่างๆนะคะขนมปังชีสนะคะของเขานะคะ
โอเค นะฮะ โอ้นี่อย่างเงี้ยเป็น ชีสนี่เป็นอะไรฮะเนี่ย
อันนี้คือขนมปังค่ะขนมปัง
โอ้ บึกเลยนะฮะ
ค่ะ เดียว
อ้าวมีพวก ดอกไม้ขายเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ฤดูร้อนก็เริ่มปลูกต้นไม้กันแล้วนะคะ
นี่ มีเฟื่องฟ้าเหมือนบ้านเราเลยนะฮะ
ค่ะ
พอฤดูร้อนเขาก็จะปลูกต้นไม้กันเพราะต้นไม้มันจะขึ้นดีแต่พอฤดูหนาวปลูกไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เกษตรก็จะทำการเกษตรก็เฉพาะหน้าร้อนนะคะ
โอ้วายแล้วจริงๆเหลือไม่กี่ล้านเอง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองค่ะพวกชีสพวกไส้กรอกค่ะ
อ่าฮะ โอ้
ขนมปัง
ครับ
แยมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตลาดแบเลินพลัสที่ผมกับคุณจีน่าพยายามเดินรอบๆกันอยู่นี้ มีบรรยากาศเหมือนคล้ายๆกับตลาดบ้านเราตอนบ่ายๆและเย็นๆ ที่นี่จะมีสีสันมากมาย เพราะถือเป็นตลาดที่ขายของพื้นเมืองที่ใกล้ชิดกับคนสวิสมากๆ ประมาณว่าถ้าอยากรู้ว่าคนสวิสเขากินอะไรแบบไหนกันบ้าง ก็ต้องมาดูที่ตลาดนี้ แต่น่าเสียดายเหลือเกินครับคุณผู้ชม ที่เรามาถึงตลาดนี้มันกำลังจะวายแล้ว สีสันก็ดูเหมือนจะลดน้อยลงไปนิดนึง แต่ตัวของตลาดแห่งนี้โด่งดังไปทั่วโลกก็เพราะนักท่องเที่ยวจากทุกมุมโลกเขาจะมารู้ว่าการที่คุณมาสวิต ตลาดนี้คุณต้องมาแน่นอนพลาดไม่ได้ นอกจากนั้น ที่นี่ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองหลวงอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีเปิดหมวก การมานั่งจิบกาแฟ การนั่งพักผ่อนแบบผ่อนคลายด้วยการเล่นหมากรุกที่มีหลากหลายขนาด ซึ่งก็ถือเป็นการพักผ่อนของคนที่นี่ และคำว่าแบร์เลนพลัสจริงๆแล้วมันก็คือความหมายของลานหมี หรือจัตุรัสของหมี เพราะหมีคือสัญลักษณ์ประจำกรุงเบิร์นนั่นเองครับ
อันนี้เล่นหมากรุกใช่ไหม
หมากรุกแปลกดีค่ะ หมากรุกฝรั่ง
คุณผู้ชมครับเสียดายเหลือเกินวันนี้เวลาเราน้อยไปสักนิดหนึ่งที่จะนำเสนอประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในมุมมองของล่องสราญจานสง่าจนครบครันได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้รับรองเต็มอิ่มแน่นอน กับการดูเขาแล้วมองดูเราในทริปยุโรปครั้งแรกของเรากับซีรีส์ล่องสราญจานสง่า in สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ล่องสราญจานสง่าช่อง5วันอาทิตย์เย้
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน QR Code บนหน้าจอ เพื่อแอดไลน์กลุ่ม ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการ สแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน